เขาทำอะไรอ่ะ อ่ะสุขสบายดีพี่น้องอยู่กับผมครับช่องที่เด็ดเมืองไทย Channel วันนี้พามาดูรุ่นใหญ่ปั่นนาครับ อุ้ยทำอะไรอ่ะเขาทำอะไรตา ดันฝาท้ายเหรอ
นะ ตาหูไม่ค่อยดีนะตาหูไม่ค่อยดีอะ
อ๋อ
ไม่ยายไม่หวานเลย
วันนี้พามาดูเจ้า เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ปั่นนาครับวันนี้สำหรับรุ่นใหญ่ มาพร้อมกับโรตารี่ตาช้างครับ พามาดูรุ่นใหญ่พี่น้องแพ็คคู่กับ เอ็ม ยู ห้าห้า ครับ ปั่นกบข้าวนะพี่น้อง สวัสดีครับอยู่กับผมครับช่องเด่นเมืองไทย Channel ครับ
รุ่นยังไม่หวาน
ฮะ
สองรุ่นยังไม่หวาน
ไม่รู้เลย
รู้
ครับ
วันไอ้ครูเวไปนะถึงคลองนั่นแหละ หรือบ้านครูเว
ยังไม่เห็นเขาหวานนะหรือว่าเขาหวานแล้วก็ไม่รู้
จำไม่รู้เรื่องครับลืมหมดแล้วจำอะไรไม่ได้
เออ
เนี่ยแค่ยายไม่หวานด้วยลูกเป็นยาย
อ๋อ
ยายมันมันชีวิตนี้อะไรคือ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  คือของคุณแล้วไม่ได้อะไร โรคหัวใจ
อืม
ส่งไปที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยแหละ ว่าจะตายวะ
อืม
เองไม่ตายแล้ว
<laughs>
ก็อยู่คนเดียวนี่แหละพี่พี่เขาหมดแล้วนะ
อ่า
เป็นคนสุดท้องอยู่คนเดียวนี่แหละ พี่พี่ก็หมดแล้วมีนาก็นู่นมีนา ที่ตรงที่เขากำลังรถจอดอยู่เขาอยู่ตรงนู้นเลยก็ตรงนี้ ที่เขาไปที่เขา
อ๋อ ครับ
อันนี้ผมเงินเผาหมด
อ่า
ใจอยู่ที่สูงแล้วเขาก็เล่นหมดแล้วไปที่ตามสูงอยู่เขาก็เล่นหมดแล้ว ผมไม่เล่นแล้ว
อ่า
ผมก็ผมกินแต่เหล้าเท่านั้นละ <laughs> กินเหล้าเมาแล้วก็นอนเท่านั้นละ <laughs> มันทำอะไรเขาเนาะ
มาเดี๋ยวคลิปนี้นะครับพาทุกคนฮะมาดู เอ็ม ยู หกสองสี่ศูนย์ SUH ครับ ปั่นนากันหน่อยฮะ <laughs> เห็นแต่ไถครับมาดูกันจะเหมาะไหมสำหรับปั่นนาฮะ ตอนนี้ก็ปั่นกบข้าวครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า เหมาะอยู่นะครับสำหรับ เอ็ม หกสอง เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันฮะรุ่นนี้ มาก็ผ่านเอ้ยโรตารี่ตาช้างครับ ก็น้ำหนักตัวรถเขาค่อนข้างจะ ไม่ถึงสองตันนะครับพี่น้อง สำหรับ เอ็ม หกสอง นี่ ปั่นคู่กันเลยครับกับ เอ็ม ยู ห้าห้า เป็นเครื่องสี่สูบ Direct Injection ครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ หกสิบสอง แรงม้าครับท่านผู้ชม พามาดูรุ่นใหญ่กันหน่อย <laughs> ปั่นคู่กันนะ เอ็ม ยู ปะทะ หกสอง ครับ ก็ถือว่าตอบสนองกับ ลูกค้าอยู่นะครับสำหรับ เอ็ม หกสอง
คนที่อยู่แค่นั้นแล้ว
ครับ
คนที่อยู่แค่นั้นละ กำลังเลื่อนยาวดาวดาวอยู่ คือตอนที่ที่เรา
ปั่นคู่กันครับรุ่นใหญ่ๆบอกเลยแป๊บเดียวเสร็จฮะแบบนี้ <laughs> งานปั่นครับ ตัวนี้ก็ต่ออากาศมาด้านนอกนะฮะ เป็นแบบเทอร์โบ เทอร์โบนี่เขาจะทำหน้าที่เป่าฝุ่นออกจากกรองครับจะดูดไม่หมดนะครับ ผมว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับ เอ็ม หกสอง เพราะว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดจริงครับเคยเปรียบเทียบกับ ห้าสิบมาแล้วครับ ก็ถือว่าก็ใช้งานดีโอเคครับ ชอบอย่างเดียว ประหยัดน้ำมัน <laughs> ไม่รู้ว่า เอ็ม หกสอง นี่ปั่นเกียร์อะไรนะครับ ปั่นคู่กันเลยฮะ โอ้ฝุ่นอยู่เด็กพี่น้อง ถือว่าเหมาะครับสำหรับ เอ็ม หกสอง ครับพี่น้อง กับการปั่นนาฮะ ตัวนี้เขาก็จะมีตัวปิดเปิด พี ที โอ สองที่นะครับ เปิดตัวล่างทิ้งไว้เลยครับ แล้วก็ปิดเปิดตัวบนเอา เสียงเพราะๆฮะ โอ้ เอ็ม ยู ห้าห้า นี่ทรงใหญ่กว่า เอ็ม หกสอง อีกครับ โอ้ใหญ่กว่าอีกครับ อันนี้ เอ็ม ยู ห้าห้า นะครับ โอ้แต่ ทรง เอ็ม ยู ห้าห้า นี่ใหญ่มากครับ ไล่ๆกันไป <laughs> คนตามตูดจะเสียเปรียบฮะ กินฝุ่น อ่ะโอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ